สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ แฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับ เอฟ ซี อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง มาพ้อมาพบกับคนเมืองศรีทางช่อง YouTube ไทยสีเกตชาแนล อี พี นี้สิมาว่าหอดจอดถึงเรื่อง ลานของการแสดงค่ำคืนนี้ หลังจากที่พี่เบิงแพลตฟอร์มทางช่อง YouTube เนาะ ทางช่องหลักเด้งขึ้นมา กดเข้าไปเบิงพี่น้องป้องปาย มินิแน่นะวิ ถ่ายทำโดยแอดมินมหา ที่ไปฮอดจอดถึงกับทีมงานอาจารย์นักดนตรี ไปถ่ายทำด้านหน้าเวทีที่สิทำการแสดงคอนเสิร์ต มินิคอนเสิร์ตในค่ำคืนนี้ ผม ผมจังบอกว่ามันมินิแน่นะ เพราะเวทีคอนเสิร์ตใหญ่เทียบเท่ากับเวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพงทีเดียว เป็นเวทีแรกที่เป็นมินิคอนเสิร์ต เป็นเวทีที่ใหญ่ที่สุด ตามที่ มินิคอนเสิร์ตของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งทำการแสดงมา ผมว่าเวทีนี้เป็นเวทีใหญ่ ใหญ่ที่สุด เป็นของ อ่า บ่ บ่รวมกับที่ว่าอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งไปรับเชิญทางคณะหมอลำอื่นๆได้พี่น้อง เป็น เป็นเวทีมินิอย่างเดียวเนี่ย เวทีนี้ใหญ่ที่สุด สมกับเป็นการจัดมินิคอนเสิร์ต เอาสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ไปลงครั้งแรก ที่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี ผมจึงบอกว่ามันมินิแน่นะวิ เฉพาะเวทีนี่ ถ้าแดนเซอร์เจ็ดแปดคน ผมว่ามันดูโหลงเหลงแน่นอน ถ้าเป็นมินิคอนเสิร์ต อย่างน้อยแดนต้องสิบสอง มันถึงสิพอดีพอดีผมว่า มองแนมเบิ่งจากเวทีนะ เพราะว่าเวทีมันใหญ่ แดนเซอร์เนี่ยวิ่งเต็มที่แน่นอน นับว่าเป็นการจัดงานครั้งแรก เพิ่นก็จัดเตรียมความพร้อม เพื่อสิรองรับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ มาชมมาเบิ่ง มาให้กำลังใจ อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งพร้อมทีมงาน ชาวคณะ ย่อมย่อม บ่แม่นคณะใหญ่เนาะคณะ คณะย่อมย่อม ก็มีพ่อโจน้องอุ๋งอิ๋งอ๋อมแอม อ่าสุสายใย พระเอกต้นวิมลชัย แล้วก็ทีมงานรถแห่ บางส่วน ที่เข้าไป ให้ความม่วนความซื่นให้กับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่สิได้เข้ามาเบิ่ง เป็นลานเฉพาะการจัดงาน สังเกตเบิ่งตามที่เพิ่นตั้งนั่งร้านที่ป้ายไฟ เบิ่งหญ้ามันขึ้นเป็นหย่อมๆหม้องที่ว่า ตอกหลัก ยึดเสาไฟ เสาไฟประดับ นั่งร้านไฟประดับ หญ้ามันสิเกิด แสดงว่า ตั้งไว้ประจำ เพียงแค่เอาไฟประดับมาใส่แค่นั้นเอง เป็นสถานที่ที่จัดเป็นประจำอยู่แล้ว มันอาจสิเป็นงานประจำปีแน่ เป็นงานของอำเภอจังซี่นะพี่น้อง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ยังตะลึง ตะลึงกับเวทีมินิคอนเสิร์ต เป็นเวทีเช่าเวทีจ้าง เพิ่นก็เฮ็ดสมกับที่ เขาจ้าง เอาเวทีใหญ่เต็มอัตรา สมกับต้อนรับซุปเปอร์สตาร์แห่งวงการหมอลำ ต้อนรับ อืม ต้อนรับหมอลำ ชั้นแนวหน้า หมอลำเพลินแนวหน้าของเมืองไทย นี่คือสิ่งที่ บ่งบอก ว่าการจัดการ การเบิ่งบริบท ของหมอลำ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง จ้างเพราะ ชื่อเสียง ก่อนที่จะมีชื่อเสียงมีคุณภาพ กล้าที่จะนำไปลง นำไปให้มิตรหมอแคนแฟนหมอลำตรงที่ที่ไม่เคยไปแสดง การันตีด้วยผลงาน การันตีด้วยคุณภาพ ที่เป็นที่ไว้วางใจแก่มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ที่ไว้วางใจแก่ผู้จัด กล้าที่จะเอาสาวน้อยไปลง กล้าที่จะจ้างอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งไปลง เพราะชื่อเสียงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ณตอนนี้ดังกระฉ่อนไปทั่วสารทิศกะว่าได้ ทั้งเมืองไทยและเมืองนอก ขนาดเมืองนอกยังจับจองโต รอแค่วันเวลา เป็นตัวจัดสรรที่จะนำพาให้อีหลาน้องอิ๋งไปยังต่างประเทศ เฉพาะเมืองไทยเฮานี่ ถ้าเป็นภาคอื่นๆ ภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคตะวันตก ยังสาวน้อยเพชรบ้านแพงยังไม่ไปถึงขนาดนั้น เพราะหยัง เพราะเวลาวันมันยังไม่ได้ เฉพาะเดินสายในภาคอีสานกับภาคตะวันออกภาคกลางนี่ สาวน้อยเพชรบ้านแพงมีงานเต็ม ไปจนถึงปีเจ็ดศูนย์ อนาคตไม่แน่ สาวน้อยเพชรบ้านแพงอาจจะไปเล่นทางภาคเหนือ ภาคตะวันตก ภาคใต้ ถ้าหากมีผู้จัดใจปั้มเนาะ ใจปั้มใจสปอร์ต กล้าที่จะลงทุน ว่าจ้าง เพราะระยะทางมันก็ไกล ค่าน้ำมันมันก็แพง อนาคตไม่แน่ รอชมคืนนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพง นำโดยผู้บริหารหนุ่มมาดโก้โจยมนินทร์ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เจอกันอุทัยธานี อีพีนี้ฝากตอนความตะลึงไว้แต่เพียงส่ำนี้ ขอบคุณที่เข้ามาเบิงขอบคุณที่เข้ามาแยง ช่อง YouTube ไทยสีเกตชาแนล อยู่ดีมีสุขสมบูรณ์เป็นสุขพ้อกัน อี พี หน้าสบายดีครับผม